เฮ้ย เฮ้ย คนมันจะเข้า
หลังจากไปเที่ยวบึงกาฬกันมาอย่างจุใจแล้ว เราก็มาแวะพักที่สกลนครอีกหนึ่งคืนค่ะ เพื่อที่จะรอขึ้นเครื่องกลับกรุงเทพกันในวันรุ่งขึ้นนะคะ ก่อนจะเดินทางกลับกรุงเทพเดี๋ยวเรามีพาเพื่อนๆไปแวะแลนด์มาร์คสำคัญของสกลนครอีกหนึ่งที่นะคะ แต่ยังไงตอนนี้เราพาเพื่อนๆไปรีวิวห้องพักที่ฮ็อบอินน์สกลนครกันก่อนค่ะ
เปิดเช็คอินได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ อ๋อ มีระเบียงออกไปตากผ้าได้ด้วยอ่ะ ผ้าเปียกทั้งหลายของเราจะได้รับการตากแล้ว เดี๋ยวผ้าเปียกมาตากตรงนี้ได้เลยอ่ะ ก็มีโทรทัศน์ อ๋อ เหมือนแอร์ เหมือนแอร์ยังไม่ได้เปิด นี่นี่นี่รีโมท ห้องน้ำสะอาดสะอ้าน ได้มาตรฐานเหมือนเดิม โห น้ำแรง แต่สภาพคนถ่ายนี่คือไม่ไหวแล้วนะ เรามาเช็คอินกันสามทุ่มครึ่งไปเลยหลงแล้วหลงอีก มีทุกอย่างให้หมดเลย สบู่แชมพู เครื่องทำน้ำอุ่น นะ เอ๊ะ ไม่มีไดร์เนาะ ไดร์เป่าผม ดูดิ มีความ detail มากเลยอ่ะ เป็นชื่อคนทำความสะอาดเนาะ แล้วก็เหมือนได้ทำความสะอาดฆ่าเชื้อ ทุกอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว ให้เราสบายใจที่สุดระหว่างที่พักกับเรายินดีต้อนรับครับ Have a good health โห detail มากเลยอะ รู้สึกดีขึ้นมาเลยอะ สวัสดีเช้าที่ สิบเจ็ด กันยา ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าวัด ตรงจุดจอดรถของวัดถ้ำผาแด่นที่จังหวัดสกลนครนะ จากที่เราไปเที่ยวในบึงกาฬมาแล้ว แล้วเราก็กลับมาขึ้นเครื่องกลับที่กรุงเทพกันที่จังหวัดสกลนครค่ะ ตอนนี้เราอยู่ตรงลานจอดรถแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นไปเที่ยวที่วัดกันนะคะ แต่ว่าเราจะมีเวลาเที่ยวกันแบบจำกัดมากเลยนะ เรามีไฟล์บินตอนประมาณบ่ายสองโมงกว่าๆค่ะ เราต้องออกจากที่นี่ไม่เกินเที่ยง มีเวลาเที่ยวอยู่ที่นี่ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงค่ะ ไปเที่ยวแบบสับๆด้วยกันค่ะ ตรงนี้เราก็จะอยู่บริเวณ ทางเข้าตรงนี้นะคะ ไปขึ้นรถ ที่จะขึ้นไปบนวัดกันค่ะ
วัดถ้ำผาแด่นก็จะเป็นแลนด์มาร์คสำคัญอีกหนึ่งแห่งที่ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองสกลนครนะคะ เป็นวัดที่มีวิวสวยงามเพราะว่าตั้งอยู่ระหว่างเทือกเขาภูพานแล้วก็ภูผายน มีรอยพระพุทธบาทจำลอง มีภาพแกะสลักหินผาที่บอกเล่าเรื่องราวต่างๆในพระพุทธศาสนา เป็นอีกหนึ่งในสถานที่ที่ห้ามพลาดของจังหวัดสกลนครเลยค่ะ
สองคนค่ะ
ลงชื่อเดียว เบอร์โทร จังหวัด จำนวนคนค่ะ
ขอบคุณค่ะ อยู่บนรถแล้วค่ะ รถไปจอด แล้วเดี๋ยวเราก็เดินเที่ยวกัน ก็จะเป็นจุดๆ ขึ้นมาถึงด้านบนแล้ว ขากลับเราก็มานั่งรอขึ้นรถตรงนี้เหมือนเดิม ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงยี่สิบสองนาที เราน่าจะมีเวลาอยู่บนนี้ได้ไม่เกินครึ่งชั่วโมง สั้นมากๆ นี้เดินขึ้นมาถึงก็จะเป็นศาลาสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ก็คือศาลาครัวหอฉันอุดมสมบูรณ์ เป็นศาลาพระเครื่องนะคะ <laughs> ได้เตรียมใจมาปะ รู้สึกเหมือนจะเดินขึ้นเขาอีกแล้ว นี่ไม่ได้เตรียมใจมาเลยนะ คิดว่าแบบเหมือนจอดรถเดินแบบสบายๆ ถัดมาก็จะเป็นศาลายาใจคนบุญ อันนี้เป็นศาลายาใจคนบุญนะคะ โอ้ อืม อันนี้เป็นไม้แกะสลักนะคะ สวยมาก ก็อันนี้เป็นหิน แกะสลัก อ่า เป็น พระประจำวันเกิด ก็จะมีคาถา พระประจำวันเกิดนะคะ แล้วก็ เป็นองค์พระแบบนี้ อ๋อ ไปเดี๋ยวเราไปจุดต่อไปกันค่ะ
ส่งผลบุญจากการเติมน้ำมันนี้นะคะ จะช่วยชี้ทางสว่างไสวความเจริญรุ่งเรืองนะคะ เหมือนกับการเติมน้ำมันตะเกียงค่ะอย่าพูดเลยค่ะ
ตรงสวรรค์ ไปทำบุญกันดีกว่า
ขอเชิญร่วมทำบุญนะคะ เขียนผ้าตุงสวรรค์ตามสีวันเกิดนะคะ ผ้าตุงสวรรค์แผ่นละยี่สิบบาทค่ะ ปัจจัยส่วนนี้นะคะ จะเป็นค่าน้ำมันเครื่องปั่นไฟที่วัดนะคะ
โอ้พี่บิ๊ก หลวงปู่ทวดใช่ไหม ตรงนี้จะเป็น คอยก้อนคำ ตรงนี้จะเป็นจุดที่เขาโยนเหรียญเสี่ยงทายกันนะคะ <laughs> ก็จะเป็น เอ่อบาท เป็นเรื่องราวต่างๆเนาะว่าเลื่อนตำแหน่งค่ะหายโรคความสุขความรักถูกหวยแล้วก็ร่ำรวย ก็มาเสี่ยงทายได้
อ่ะแล้วมึง
ไม่น่าเข้าเลย
จะได้สักอันไหมเนี่ย เฮ้ย <laughs> คนมันจะเข้า
เฮ้ย เห็นปะ
เห็นแล้ว
แดงขึ้นไปเฉยเลย
เฮ้ยโหฝีมือเนี่ย นี่ นี่นี่ โอ้ ยาวเด้งดิยาวแคนนอนเลย ชิ่งไม่ลง
ว้าย พี่บิ๊กเอาไหม
ไม่เอาเลย โอ้
อันเดียว
สามเนี่ยความสุข
อันเดียวที่ไม่โยนคือเลื่อนตำแหน่ง
เนี่ย อันนี้
<laughs> กลัว
เฮ้ย
ลงหมด
เลื่อนตำแหน่งไง
ไม่เอา <laughs> ไปกันต่อ
โอ้ย ฟุกหรือดวง
เอ๊ะอันนั้นตลกมากเลยอ่ะ อันแรกอ่ะ
โอ้โห
ความสุขที่เป็นแบบ ไม่ต้องตั้งใจ
ชิ่งชิ่ง
ไม่ต้องตั้งใจก็ได้
ชิ่ง
เจดีย์สวรรค์จตุรทิศ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุอยู่ด้านบน จุดนี้จะมองเห็นวิวด้วยนะ ว้าว อุ๊ยอันนี้ต้องไปดูจากฝั่งนู้นน่ะ เป็นเหมือนหินแกะสลักอ่ะ
จุดเมื่อกี้ครับที่โยนเหรียญก็เดินลอดมาทางนี้ ก็ร่มรื่นครับ มาออกมาก็จะเป็น พญานาคพญานาค ร่มรื่นนะครับ ก็ฝั่งนี้จะเป็นหินทรายแกะสลักนะครับ สวยงามนะ หินทรายแกะสลัก
อันนี้มัน
สวยงาม
ครบหรือยังอะคะถ้าหนูจะกลับหนูต้องกลับทางเก่าหรือว่ามันวน อ๋ออันนี้ไปมีอะไรอีกไหมคะ
สวยมากครับเหนื่อย
ยังอีกเยอะเลยเหรอคะโอ้
แต่ว่าแต่ก่อนคงจะห้ามขึ้นแล้วมั้งเพราะว่ามันมีบันไดร้อยขั้น
อ๋อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
อ๋อนี่ไงพี่บิ๊กเราถึงเสาที่บอกว่าเป็นรูปแปลกๆแล้ว
เขาไม่ได้แกะสลักนะเขาทำ
อันนี้จะเป็นเสาทรงแปลกๆที่เขาเอามาทำเป็นเสา
หมายความว่า ใช่ใช่มันเป็นต้นไม้นี่แหละที่เขาตัดมาแล้วเอามาทำ ศาลาร่วมบุญ ศาลาร่วมบุญ นี่มีไก่ด้วย ศาลาร่วมบุญ ถอดรองเท้าก่อนเข้านะครับ มันก็จะประมาณนี้ เสา มีเสาไม้ มีต้นไม้ทรงแปลกๆมาเป็นเสา สวยงามตามธรรมชาติ ไม่ฝืน แหม มีรูปร่าง ฟอร์มสวย
โอ้ยเสาแต่ละต้น
พามือนะต้อง
ใหญ่มากๆแล้วก็ดูสิ เป็นลวดลายแบบเนี้ย ด้านในก็จะเป็นพระพุทธรูปนะคะ ทุกคนดูวิว ด้านบนที่เป็นเสาต้นใหญ่ๆนะคะ เดินมาตรงนี้ก็จะเจอจุดชมวิวนะ วิววิววิวยังมีละอองที่เป็นเหมือนหมอกอยู่เลย ถ้าใครมาที่สกลนครก็อย่าลืมแวะมาที่นี่นะ ปิดคลิปกันดีกว่า
ที่สุดท้ายแล้ววันนี้
เราจะเดินทางกลับกรุงเทพกันแล้วค่ะ
เจอ
เราปิดคลิป ที่เรามาเที่ยวจังหวัดบึงกาฬกันที่วัดถ้ำผาแด่นนะ ไม่ต้องงงนะ เพราะว่าเรามาขึ้นเครื่องที่สกลนครค่ะ ก็ถ้าเกิดใครมีโอกาสมาเที่ยวบึงกาฬแล้วลงเครื่องที่จังหวัดสกลนครก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวที่นี่นะคะ จังหวัดบึงกาฬจังหวัดสกลนครมีที่เที่ยวเยอะมากมากๆจริงๆ ทุกที่ประทับใจหมดเลย แล้วก็วันนี้ปิดคลิปที่เที่ยวบึงกาฬสกลนครวันนี้ตรงนี้นะคะ
ที่อยู่สวย
เออที่วิวสวยๆ โอกาสหน้าเราจะไปเที่ยวไหนกันต่อก็อย่าลืมติดตามรับชมพวกเรานะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเรา กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจติดตามคลิปต่อๆไปของเราด้วยวันนี้
ๆพูดคุยกันด้วย
อ่าพูดคุยกันด้วยมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะ
มีมีคอมเมนต์อยากให้ไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ มาคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ แล้วก็จะรีบจัดให้เลยถ้ามีโอกาส วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ